สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผู้ชายเล่นรถครับผม ในปี สองพันยี่สิบ นี้นะครับ เป็นปีที่ค่อนข้างหนักหนาสาหัสสำหรับประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลกกันเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาอาชญากรรม ปัญหาภัยธรรมชาติ และสิ่งที่มีผลกระทบมากที่สุดนะครับ นั่นก็คือการแพร่ระบาดของไวรัสโควิดนั่นเอง ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ที่มีการล็อกดาวน์ที่มีการกักตัวอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็มีหลายธุรกิจครับที่ไปต่อไม่ได้นะครับ ก็ต้องล้มหายตายจากกันไป มีการเลิกจ้างพนักงาน มีการลดเงินเดือน แล้วก็มีการเลิกกิจการ แต่กลับกันครับ ในช่วงเวลาวิกฤตเช่นนี้ ก็มีบางธุรกิจครับที่เติบโตขึ้นเร็วมากๆ แบบก้าวกระโดด และหนึ่งในธุรกิจที่มีความเติบโตเร็วมากๆ ก็คงหนีไม่พ้นธุรกิจที่ให้บริการทางด้านของ Delivery นั่นเอง เพื่อนๆลองคิดดูครับ คนเราเนี่ยมีพฤติกรรมที่อยู่บ้านมากขึ้น ซื้อของออนไลน์ สั่งอาหาร สั่งของ หรือส่งของเนี่ย โดยผ่านเพียงแค่สมาร์ทโฟนเพียงเครื่องเดียวเท่านั้นเอง ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับ ธุรกิจที่ให้บริการทางด้านของ Delivery เนี่ยมีแนวโน้มที่จะเติบโตขึ้นไปอีกในอนาคต เพื่อนๆที่กำลังจะทำงานในสายงานนี้ หรือว่ามีความสนใจที่จะมาร่วมงาน มั่นใจได้เลยครับว่ามีเงินมีรายได้อยู่แน่นอน และผมเชื่อว่าเพื่อนๆก็น่าจะทราบข่าวนะครับ การเปิดตัวการให้บริการของแอป Delivery ในประเทศไทยเนี่ยอีกหลายแอปเลยนะครับ แต่สำหรับคลิปนี้ผมมีแอปหนึ่งที่จะมาพูดคุยกับเพื่อนๆ แอปนี้มีชื่อว่า Robinhood โดยแอปของ Robinhood เนี่ยเป็นแอปในเครือของธนาคารไทยพาณิชย์ หรือว่า เอส ซี บี ทำความร่วมมือกับแอป Skootar ที่ให้บริการทางด้านการส่งของส่งเอกสารอยู่แล้ว โดยจุดเด่นของแอป Robinhood แอปนี้นะครับ ก็คือจะไม่มีการเก็บค่าเปอร์เซ็นต์หรือว่าค่า จี พี จากร้านค้า ดังนั้นแล้วเนี่ยราคาอาหารของแอปเนี้ยคาดว่าน่าจะถูกกว่าหลายๆแอปแน่นอน ซึ่งทำให้ร้านค้าที่เข้าร่วมกับแอป Robinhood เนี่ยสามารถที่จะขายอาหารนะครับ ตามราคาที่ขายหน้าร้านได้เลย และปัจจุบันนี้นะครับก็มีร้านค้าที่เข้าร่วมกับ Robinhood เนี่ยมากกว่า หนึ่งหมื่น ราย
Oh my God.
และในส่วนของคนขับเนี่ยผมก็มีข้อมูลนะครับที่จะมาคุยกับเพื่อนๆ เพื่อเป็นทางเลือกการทำงานในสายงานนี้อีกหนึ่งแอป จะมีสิทธิประโยชน์อะไรบ้างที่คนขับอย่างเราจะได้นะครับ ลองฟังกันดู เรื่องที่หนึ่ง รายได้ ถ้าหากเพื่อนๆเข้ามาร่วมงานกับ Robinhood นะครับ มาขับร่วมกับ Robinhood เนี่ย เพื่อนๆจะมีรายได้ต่อเดือนอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน บาท ถึง สามหมื่น บาท
Oh my God.
ฟังดูแล้วน่าสนใจดีนะครับ รายได้เนี่ยถือว่ากำลังสวยเลยทีเดียว เรื่องที่สองครับ ไม่ต้องจ่ายค่าอาหารก่อน เพราะว่า app ของ Robinhood เนี่ยจะไม่มีการใช้จ่ายเงินสดนะครับ ดังนั้นเมื่อลูกค้ามีการสั่งอาหารจากร้านค้าเนี่ยเงินของลูกค้าจะถูกตัดในระบบทันทีทำให้คนขับอย่างเราเนี่ยไม่ต้องชำระเงินสดกับร้านค้าเลย หน้าที่ของเรานะครับมีเพียงแค่เดินทางไปร้านอาหาร รับอาหารและไปส่งให้กับลูกค้า ในเรื่องนี้นะครับเป็นข้อดีมากๆเลย เพราะว่าทำให้คนขับอย่างเราเนี่ยไม่ต้องมาเสี่ยงที่จะถูกลูกค้าปฏิเสธอาหารจริงไหมครับ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆที่วิ่งงานกันอยู่เนี่ยก็น่าจะเคยมีประสบการณ์กันบ้าง รับอาหารจ่ายเงินแล้วไปถึงปลายทางลูกค้าติดต่อไม่ได้ ลูกค้าไม่รับสายนะครับ ปัญหาตรงนี้ก็คาดว่าจะไม่มีแน่นอนใน app ของ Robinhood เรื่องที่สามนะครับ มีประกันให้ตั้งแต่เริ่มขับเลยครับเพื่อนๆ หมายความว่าเมื่อเพื่อนๆเปิดระบบในการวิ่งงานนะครับ จะมีประกันคุ้มครองทันที ซึ่งประกันจะมีสองอย่างนะครับ ประกันอย่างที่หนึ่งคือประกันอุบัติเหตุ ประกันอย่างที่สองคือประกันโควิด ถือว่าเป็นสวัสดิการที่ดีมากๆเลยนะครับทำให้เราเนี่ยมั่นใจในการขับรถในการวิ่งงานมากขึ้น เพราะว่าพวกเราใช้ชีวิตกันอยู่บนท้องถนน มีความเสี่ยงอันตรายจากอุบัติเหตุอยู่แล้ว แล้วก็การที่เราไปหลาย ๆ สถานที่เนี่ยบางครั้งเราพบปะผู้คนมากมาย แล้วก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อโควิดด้วยนะครับ ถ้าเกิดมีประกันตรงนี้มาให้เราเนี่ยมันก็มันก็จะทำให้เรานะครับมีความมั่นใจในการทำงานมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญนะครับเพื่อนๆ ไม่ต้องเก็บขั้น เก็บระดับหรือเก็บรอบเลย แค่เพื่อนๆ เปิดระบบวิ่งงาน ประกันตรงนี้จะคุ้มครองทันทีครับผม เรื่องที่สี่ครับ ไม่ต้องซื้ออุปกรณ์ในการวิ่งงานนะครับ ถ้าหากเพื่อนๆ มีอุปกรณ์อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นของแอปไหนก็ตาม อุปกรณ์คืออะไรบ้างนะครับ ก็คือเสื้อและกล่องนั่นแหละครับ ที่เป็นอุปกรณ์หลักๆ ตรงนี้เป็นข้อดีมากครับ เพราะว่าเพื่อนๆบางคนเนี่ยก็อาจจะวิ่งแอปอื่นอยู่แล้วแหละนะครับ แล้วก็มีกล่องใส่อาหาร มีเสื้อแจ็คเก็ตอยู่แล้ว บางคนก็กังวลว่าเฮ้ยถ้าเรามาวิ่งแอป Robinhood เนี่ยเราต้องมาซื้อเสื้อมาซื้อกล่องไหม Robinhood นะครับ ก็อนุญาตให้เพื่อนๆ สามารถที่จะใช้เสื้อแจ็คเก็ตหรือว่ากล่องใส่อาหารของแอปอื่นในการวิ่งงานได้เลย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ เราจะได้ไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มจากการที่เราทำงาน เรื่องที่ห้านะครับ มีสินเชื่อเรทพิเศษให้กับเพื่อนๆที่มีความสนใจจะซื้อรถมอเตอร์ไซค์คันใหม่ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสิทธิประโยชน์โดยตรงจากแอป Robinhood เลย เพราะว่าพวกเราอะนะครับขับรถกันค่อนข้างหนักถูกไหมครับเพื่อนๆ บางคนเนี่ยขับรถเดือนหนึ่ง หกพัน เจ็ดพัน โลกันเลยทีเดียว
Oh my god.
ฉะนั้นเนี่ยรถของเราเนี่ยอาจจะมีอายุใช้งานที่ไม่มากนะครับ แล้วก็บางคนเนี่ยกำลังมองรถคันใหม่อยู่ หรือบางคนอาจจะมองรถคันที่สองเพื่อที่จะเอามาสลับกันวิ่ง เพื่อที่จะให้รถคันเก่าของเราเนี่ยไม่ต้องถูกใช้งานหนักจนเกินไป ซึ่งตรงนี้บอกเลยนะครับว่าเรทดอกเบี้ยเนี่ยถูกกว่าไฟแนนซ์ตามร้านแน่นอน
Oh my god.
ก็นับว่าเป็นสวัสดิการที่ดีครับสำหรับคนที่กำลังมองหารถใหม่อยู่ เรื่องที่หกครับ มีโอกาสได้ลุ้นนะครับ Lucky Draw ทุกสัปดาห์นะครับ เพื่อนๆจะได้ลุ้นทองคำกันทุกสัปดาห์เลย จริงไหมครับ จริงไหมครับ ก็ถือว่าเป็นขวัญเป็นกำลังใจให้กับคนขับอย่างเราได้นะครับ เพราะว่าบางครั้งในการวิ่งงานอย่างเราเนี่ยนะครับ เราไม่มีโอกาสได้รับโบนัสเหมือนทำงานประจำถูกไหมครับ แต่ตรงนี้ถ้าเรามี Lucky Draw นะครับ มันก็อาจจะทำให้เรานะครับมีกำลังใจในการทำงานมากยิ่งขึ้น ก็ถือว่าดีครับ ก็ถ้าหากเราได้ขึ้นมาเนี่ยก็ก็คุ้มครับ จริงไหมครับ เป็นยังไงบ้างครับ สิทธิประโยชน์ของคนขับ ฟังแล้วดูน่าสนใจกันดีไหมครับ ก็อยากแนะนำเพื่อนๆนะครับที่กำลังหางานหรือว่าหาแอปวิ่งอยู่เนี่ยหรือว่าบางคนก็มีแอปวิ่งหลักอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ลองดูครับ ลองมาสมัครดูเพราะว่าไม่เสียหาย อย่างน้อยเนี่ย เราจะได้ไม่ต้องฝากชีวิตไว้กับแอปเดียวนะครับ บางครั้งแอปที่เราวิ่งเป็นแอปหลักอยู่เนี่ยมีปัญหาล่มขึ้นมาหรือว่าบางวันเนี่ยนะครับ งานไม่ค่อยมีงานน้อย เราไม่ได้งานหรือว่ากดงานไม่ทันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราจะได้มีอีกแอปหนึ่งครับที่สามารถสร้างรายได้กับเราได้ และทำให้เรามีเงินไม่ขาดในแต่ละวัน ซึ่งส่วนตัวของผมเองเนี่ยผมก็ไม่ได้วิ่งแอปเดียวอยู่แล้วแหละครับ ก็บอกเลยว่าผมสมัครแน่นอน ส่วนวิธีการสมัครนะครับ เข้าไปตามลิงก์ของ ดับเบิลยู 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 ดอท ไดรเวอร์ ดอท สกูต้า ดอท คอม สแลช โรบินฮูด แต่เดี๋ยวลิงก์เนี่ยเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้แล้วกัน เพื่อนๆก็สามารถกดไปสมัครกันได้เลย เมื่อสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็จะมีการอบรมหนึ่งวันนะครับ แล้วก็ระบบจะเปิดให้วิ่งในทันที ในส่วนความพร้อมของแอปนะครับ ก็จะพร้อมนะครับเปิดให้บริการช่วงปลายเดือนกันยายนปีนี้นั่นเอง และพื้นที่ให้บริการในช่วงแรกนะครับ ที่มีการเปิดตัวก็จะเป็นพื้นที่ของกรุงเทพและปริมณฑล และข้อมูลทั้งหมดนี้ที่ผมนำมาพูดคุยกับเพื่อนๆเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สุดท้ายนี้ครับ เด็กผู้ชายไม่เคยโตขึ้นเลยเพียงแค่ของเล่นชิ้นใหญ่และแพงขึ้นก็เท่านั้นครับ สวัสดีครับ